เมื่อบ่ายวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม และเจ้าหน้าที่ปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมกันลงพื้นที่ตรวจการให้บริการสนามยิงปืนที่สนามยิงปืนศูนย์กีฬาลานนาหนองฮ่อมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม อำเภอเมืองเชียงใหม่ และสนามยิงปืนสวัสดิการ กองพันพัฒนาที่ สาม อำเภอแม่ริม เพื่อติดตามมาตรการความปลอดภัยในการเปิดให้บริการของสนามซ้อมยิงปืน เบื้องต้นจากการลงพื้นที่พบว่าสนามซ้อมยิงปืนทั้งสองแห่งมีความพร้อมในการให้บริการ โดยมีการจัดเจ้าหน้าที่คอยแนะนำดูแลอำนวยความสะดวกแก่ผู้มาใช้บริการประกอบกับมีการติดป้ายแจ้งเตือนกฎและข้อบังคับของการใช้สนามและอาวุธปืนอย่างชัดเจน โดยผู้ที่จะเข้ามาใช้บริการจะต้องเป็นสมาชิกหรือลงทะเบียนก่อนทุกครั้งตรวจสอบว่าเป็นผู้ที่บรรลุนิติภาวะแล้ว หรือไม่หากเป็นเด็กหรือเยาวชน จะต้องมีผู้ปกครองมาด้วยทุกครั้งที่สำคัญคือเจ้าหน้าที่จะมีการสังเกตผู้มาใช้บริการว่าเป็นผู้มีสมบูรณ์ครบถ้วนทุกประการ มีภาวะทางอารมณ์ปกติหรือไม่ก่อนอนุญาตให้เข้าใช้สนาม ทั้งนี้นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้เน้นย้ำถึงการจัดทำทะเบียนเข้าใช้บริการสนามซ้อมยิงปืน โดยให้ระบุอย่างชัดเจนว่ามีการซื้อกระสุนกี่นัด พร้อมกับตรวจสอบทุกครั้งว่าผู้ซื้อกระสุนยิงกระสุนครบทุกนัด หรือไม่เพื่อป้องกันการลักลอบนำกระสุนออกจากภายนอกสนามขณะเดียวกันด้านความปลอดภัย จะต้องมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดอยู่เสมอให้สามารถใช้งานได้ตลอดเวลา โดยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามากำกับดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวด สินชัย พัชรธนาพรเรียบเรียงวริศรา ทินนา รายงาน